นี่จัดมาจัดมา
โอ๊ยเกิดไม่ทันนะคะ
โอ้โหเกิดไม่ทันโยกสมันขนาดนั้นบอกเกิดไม่ทันสำหรับน้องแป้งกับพี่ต้อมเองเขาเจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือเห็นกันมา10
ค่ะ
ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ยังไงอยู่ๆแล้วไงแล้วใครปิ๊งใครก่อน
พูดตามความจริงเนี่ยแบบไม่มีแอปเลยนะคะเจอกันในผับค่ะ
กำลังแดนอยู่หรือเปล่า
กำลังเต้นอยู่เลย สมัยนั้นเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ
นานแล้วจ้ะ
แจ่มบาร์
เกือบ10 ปี
แจ่มบาร์กำลังดังแล้วคือเราก็แบบเราก็ไปแจ่มบาร์แล้วคือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเรา
ค่ะ
ทีเนี้ยเหมือนเขาเห็นเรากำลังแบบเต้นแบบไม่ค่อยมีภาพเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
เต้นแบบเต็มที่ทิ้งตัว
ทิ้งตัวเลยใช่ไหม
ทิ้งตัวไม่ได้เซ็กซี่ไม่ได้อะไรนะเต้นแบบบ้าๆบอๆหลุดๆอะไรอย่าง
หลุด
สไตล์ใช่ไหมหลังจากนั้นปุ๊บฝ่ายชายก็โทรมาหาเลยจ้ายัง
เงี้ย
เอา
ไง
ชอบ
เบอร์มาจาก
คะ
ท่าเต้นทิ้งตัว
ไหน
ใช่
ปิ๊งเลยไหม
คือเขาอะปิ๊งเราแต่ว่าเราอะเรายังไม่ปิ๊งเขาเขาตอนนั้นเหมือนเนี้ยบอะแล้วก็เป็นผู้ชายแบบผู้ชายดีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นไม่ค่อยชอบผู้ชายดีเท่าไหร่ยังวัยรุ่นไง
เออ
อยากได้ผู้ชายแซ่บๆอยากได้แบบ bad boy อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่เข้าตา
เออ ค่ะ
เขาก็รู้ว่าเขาไม่ใช่สเปคเราเขาก็หายไป
พอฝ่ายชายเขารู้ว่าเขาจีบเราไม่ติดแล้วเนี่ยเขาก็ห่างออกมาถึง9 ปีเลยเหรอ
มันไม่ได้เจอกันนะคะ
9 ปีเลยเหรอ
9 ปี
แล้วสุดท้ายก็กลับมาจีบเราใหม่
ใช่ค่ะ
โดยคนนี้เป็นแม่สื่อ
ยังไงคะ
ยังไงจ๊ะ
ดิฉันมีหน้าที่แล้วค่ะตอนนี้จะเล่าให้ฟังก็คือจริงๆวุ้นอ่ะเป็นเพื่อนกับโขกรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แบบฐานะก็ดีหน้าตาก็ดีการงานก็ดีนิสัยก็ดี
หน้าตาก็ดีด้วยนะ
แกนิสัยดี
เดี๋ยวก่อนนะแต่ก่อนว่าไปอะไรเนี่ยเขาชื่อต้อมไม่ใช่เหรอไปเรียก
ครบ
อ๋อ
เขาหกอะไรอ่ะ
โขกมันเป็นชื่อที่เพื่อนๆเขาเรียกแต่จริงๆเขาชื่อต้อม
ก็ชื่อตอม
อยู่ดีแบบไปเที่ยวกันเนี่ยเขาก็บ่นว่าเนี่ยชอบแป้งอะวุ้นจัดให้หน่อยสิ
เปิด
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอ๋อเอาไงดีอะตอนนั้นแป้งก็เหมือนโสดยัง
โสด
เหมือนแบบเหมือนจะโสดอ่ะ
ตอนแรกก็ให้แบบแนะนำให้รู้จักเป็นเพื่อนเฉยๆแต่รู้แหละว่าผู้ชายอะต้อมอะเขาแอบชอบแป้งอยู่
คิดไหมว่าจะมานานไกลถึงขนาดนี้
ไม่คิดเลยค่ะคิดว่าแบบแนะนำให้รู้จักก็คงแบบไม่เกินปีบางอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าขำๆตอนแรกสุดท้าย
ขำขำ
จัดจะได้เรื่องไง
ค่ะผู้ชายจริงจังค่ะรักมาก
อ๋อเหรอ โอ้โห
แรกๆก็ปรึกษาเขาว่าแบบซื้ออะไรให้แป้งดีแบบช่วงจีบๆกันใกล้วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนนี่เขาเป็นฉายานางเอกหน้าอูฐ
ก็ต้องมาถาม
งั้น
ก็เลยบอกว่าจะซื้อตุ๊กตาอูฐให้แป้ง
แล้วซื้อไหมอย่าบอกว่าซื้อนะ
หาไม่ได้
หาไม่ได้อ่ะ
อ๋อแล้วไปโอ้โห
หายาก จะซื้ออะไรแทนนะตอน
ซื้อมงกุฎหรืออะไรก็ไม่รู้อะปีแรก
ถ้าซื้อจะเคือง
มงกุฎเป็นเจ้าหญิงของฉัน
เป็นคนโรแมนติกเนาะ
แล้วน้องแป้ง่อ่ะ
นี แต่ยังขอนอกเรื่องนิดนึงคือตอนที่แบบ <laughs> ของพาแป้งไปบ้านใช่ไหมแม่สามีเขาก็เจอเขาก็คิดว่าแบบเราหน้าเหมือนอูฐจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือในแบบบ้านคนจีนเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าเราหน้าเหมือนสัตว์เนี่ยแปลว่าแบบ
เจ๋ง
ว้าว
จริงเหรอ ฉันเพิ่งรู้
น้องแป้งแล้วพอมาเจอครั้งเนี้ยหลังจากที่ไม่ได้เจอตั้ง9 ปีพอมาเจอครั้งนี้หนูปิ๊งเลยไหม
เออ
ก็ยังไม่ได้ปิ๊งขนาดนั้นค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเขาตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาตกลงปรงใจตอนไหนล่ะคะ
ก็เหมือนคุยกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีวันหนึ่งเราก็นั่งอยู่ในรถเขาก็หันมาถามว่าแบบเอาสรุปนี้เราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันหรือยังเราก็ต้องเอออห่อหมกไปก่อนแบบก็ใช่ก็ได้มั้ง อย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นแฟนกันไปโดยปริยาย
เราก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสินิยายเรื่องนี้พอพระเอกขอนางเอกแต่งงานหลังจากคบกันไปได้1 ปีนางเอกปฏิเสธจ้า
อ้าวไม่คือเราแบบก่อนหน้านี้เคยอยากแต่งงานมาตลอดชีวิตเลยนะแบบโอ้ฉันอยากมีสามีอยากมีครอบครัวอยากมีอะไรแต่พอแบบพอมันถึงตรงจุดนั้นจริงๆแล้วเรารู้สึกแบบอุ้ยจริงเหรอ
กลัวอะไรอ่ะ
กลัว
สาวกลัวฝนนะเนาะ
แบบปกติแป้งเป็นคนรักอิสระมากตอนที่เขาขอตอนแรกเราก็แบบเราก็ไม่มั่นใจแล้วเขาก็แบบเอาแหวนมาให้เราแล้วเขาจะไปเมืองนอกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า ถ้าเขากลับมาจากเมืองนอกไปแค่5 วันนะไม่ได้ไปนานมาก ถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะแต่งงานกับเขาอ่ะก็ให้เก็บแหวนเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แต่งเนี่ยก็คืนแหวนเขาไปละกันวันที่5ก็เลยคืนเขาไป
แหวนเข้าไปแล้วเขาเป็นไง
เขาก็ยังตื้อเราสักพักจนกระทั่งตอนหลังเขาคงรู้สึกว่าแบบฉันต้องดูแลจิตใจตัวเองคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องไปตามทางของเขาใช่ไหมเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอาปกติเวลาเขาทำอะไรเขาจะคิดถึงเราตลอดเอาเดี๋ยวก่อนวันนี้เขาเริ่มแบบเขาเริ่มใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาเริ่มไม่สนใจเราแล้วเริ่มแบบทนไม่ได้
ทนไม่
ก็แบบเอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่ง
ต้องไปเอาเขากลับมา
ต้องไปเอาเขากลับมาก่อนเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็รักเรามากอะไรอย่างเงี้ยพอเขาจะไปจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราทนไม่ได้เลยง้อเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็รู้ใจตัวเองแล้วแต่ว่านางเนี่ยยังมีฟอร์มอยู่นะคะยังไม่หมดจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยรู้ไหมนางทำยังไงางสั่งให้เขาขอแต่งงานอีกรอบ
น
การขอแต่งงานครั้งแรกมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่น่าแบบจดจำมากนักเราก็เลยแบบพอกลับมาดีกันเราก็เลยนั่งอยู่ดูทีวีด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาบอกว่า จะขอไม่ใช่หรอปีแหวนมาขอไม่สิอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขามี plan ของเขาไว้อยู่แล้วว่าตอนที่เขาขอนะเขาจะเปิดเพลงนี้แล้วเขาจะทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้พอเขาไปหยิบแหวนเขาก็ไปกดเปิดเพลงพอไปกดเปิดเพลงพอมายืนอยู่ข้างหน้าป้องแบบเอ้าถ้าเกิดว่าทำตามแผนก็ต้องคุกเข่าด้วยสิก็เลยบอกว่าให้เขาคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ย
คุกเข่าไหมคุกเข่าไหม
เขาก็คุกเข่า
แล้วก็พูดว่าไงน้องแป้ง
แต่งงานกับคกนะ
แล้วแป้งก็ตอบว่า
โอเค
ฝ่ายชายนะเขาบอกว่าแป้งเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบว่าเป็นธรรมชาติดูไม่เฟกไม่แอ๊บแบ๊วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะและอีกอย่างคือแป้งเนี่ยเป็นคนที่ เหวี่ยงวีนค่ะ
คือหมายถึงว่าเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเหรอ
ธรรมชาติของแป้งคือเหวี่ยงวีนเหวี่ยงขนาดไหนอะเหวี่ยงบ่อยไหมอะ
เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็
เล็กๆน้อยๆอะ
คือแป้งเป็นคนทำอะไรเร็วแล้วก็เป็นคนแบบใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแฟนแป้งเนี่ยสามีเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบ
ใจเย็น
เอื่อยช้าๆเริ่มแบบคุกรุ่นและอะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้น
แรกๆเขาน้อยใจมาเวลาที่แป้งเหวี่ยงเขาบ่อยๆอะ
แรกๆน้อยใจทะเลาะกันตลอดสมมุติว่าเราจะพูดคือแป้งเป็นคนพูดตรงแล้วคือบางทีแบบไม่ได้คิดจะเหวี่ยงหรือจะอะไรนะแค่แบบรู้สึกยังไงก็พูดเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นประเภทแบบ sensitive ได้ยินอะไรมาแบบโอ๊ยน้อยใจไม่ต้องพูดกับเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหลังๆเนี่ยเขาคิดหาวิธีที่จะทำให้เขาแบบไม่น้อยใจได้แล้ว
ด้วย
เขาก็จะคิดว่าแบบแป้งอ่ะเป็นโรคจิตแล้วก็เป็นบ้า
อย่าไปถือสา
อย่าไปถือสาเขาก็แบบเวลาแป้งเหวี่ยงมาแบบ เอ้ยนี่มันคนบ้านี่นะถ้าเราไปบ้าเราไปโมโหเราก็เขาก็บ้าไปด้วย
ตามเขา ดีนะแป้งก็ยังเป็นบ้าเหมือนเดิมยังเหวี่ยงได้เหมือนเดิม
นี่เดี๋ยว
ดีว่ะ
สามีที่บ้านที่ฉันอยู่มันต้องคิดว่าฉันเป็นโรคจิตหรือเป็นบ้าแน่
เออก็ดีนะจะได้ไม่ทะเลาะกัน
แต่นางเวลาน่ารักนางก็น่ารักมากไง
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่อู
น่ารักที่อ้อนผู้ชายติด
อุ้ย
นี่แต่เรื่องราวความน่ารักนะคะของแป้งเองแล้วก็หกเองเนี่ยครอบครัวนี้ยังไม่หมดค่ะ ช่วงหน้าจะมาเมาส์กันเพราะว่าเป็นเรื่องของแม่ผัวและลูกสะใภ้ต้องบอกว่าแซ่บจี๊ดอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
สักครู่ค่ะ